สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกๆนะคะ มาดูค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ดูดู
มีรถกันมอเตอร์ไซค์กันทุกคนแล้วว่า
เอ้าเอ้าแม่ใหญ่ ได้มอเตอร์ไซค์สีแดงวันไหนคะ
โอ้ได้ตั้งนานแล้วค่ะ
อ้าวแม่ดาไม่รู้เรื่องเลย
ผ่านผ่านผ่านลุงจิมมี่มา
อ๋อ
คุณนัทวันค่ะ
นั่งได้ทั้งสองคนนะนี่ผู้ใหญ่ไม่หิ้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้ได้
ทำไมไม่ให้ผู้ใหญ่นั่ง
อ๋อแม่ดาตกข่าวเนาะ
ไม่เดี๋ยวมันยกล้อ
อันนี้มันยกล้อ
ไม่รู้เลย
แล้วก็นั่งหลังก็ได้ให้ผู้ใหญ่นั่งก็ได้ โอ้
ต้องลองดูว่ามาบ้านสายบุญมันจะกลับได้ไหม
นั่งนั่งได้คนเดียว
กลับได้
ได้กับได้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 
อืม
มันฮะตั้งสามสิบสี่สิบโลน่ะ
เหรอคะ
ใช่ อันนี้มา อันนี้
อืม
พี่นี่พี่นั่นมาแล้ว
อ่าอ่ะไอ้นัดมาแล้วทีหนึ่ง
เอา
เอาพ่อผู้ใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
เอานี่มา
นัดก็มาแล้วเหรอ
ได้แล้วครับกล่องมันเริ่มมาเลยครับ
อ๋อขี่
เอ๊ไม่ซ้อนกันมาเหรอครับพ่อผู้ใหญ่
เอามาน้องนิวมารับของแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวลองรถก่อนอ๋อ
อ๋อ ลองรถก่อนเนาะ
เพื่อนกลัวแบบว่ากลัวได้
อืม
ของน้องนิวใช่ไหม
ลากกลับ
ค่ะน้องน้องโฮม
นิว
น้องโฮม
น้องโฮมด้วย
ของน้องโฮมเหรอ
อ๋อของน้อง
ใช่
โฮมโฮม
โฮม
โฮมมารับแม่ลูก
โฮมโฮมจ๋า
อ่าตอนนี้
โฮมจ๋า
นี่นะคะ มีวัสดุมาส่งนะ
โฮมมานี่
จักรยานสี
คะ
โฮมมานี่
แดง
จักรยานสีแดงนี่แหมถูกใจจังเลย
นะยังไม่กล้า ยังไม่กล้าให้ผู้ใหญ่นั่งนะครับกลัวยางแตกนะครับ
ถูกใจแม่ดานะคะแม่ดาชอบมากเลยค่ะ สีแดงนะแม่ดา
อ่าแซวแม่ผู้ใหญ่แซว
หัวเราะ
อะไรก็ตาม
กลัวยางแตกกลัวยาง
ถูก
กลัว
แตก
หรือแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนเนาะโอ้โ
ยางแตกเลยนะครับ
สงสัยในกล่องนี้ครับคืออะไร
ห
อ่าน้องนิวมาแล้วน้องนิวมา
เนาะ
อ่าน้องนิว น้องนิวก็มานะฮะอ่า
ของน้องโฮมของน้องโฮมเด้อ
ได้ค่ะสองคนก็ได้ได้
ผู้ใหญ่ขี่มาจากอ่ากกอกนะครับ เอาพัสดุพัสดุมาส่ง
แบ่งไว้ขนมนะ
อยากรู้จังเลยว่า
นะครับ
เพราะผู้ใหญ่แอบส่ง
มีอะไรเนาะ
นู่นนู่นเด้อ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 
แล้ว
อ๋อครับ
คนที่วิ่งตามมาก็คือแม่หมอ
แอบส่องแล้วป่ะนี่นะ
โอ้โอ้แม่แม่หมอวิ่งมา
นะครับแม่หมอแม่หมอ
อ๋อแอบส่องแล้ว
แม่หมอวิ่งมา
แม่หมอแม่งมาอีกแล้ว
ดูนะคะ
มาดูซิว่าอะไรคะเร็ว
ดูสิว่าเป็นของใครเนา
รถมาครับรถมาครับรถมา
ๆมาแล้วค่ะมา
รถมาครับ
ะ
แล้วเราเราเข้าไปอยู่มะ
รถมา
พัสดุมาส่งนี่จะเป็นของใครเนาะ
อ่า พี่สายบุญพี่สายบุญรถข้างหลัง
เบิ่งเด้อค่ะเด้อเข้าไปข้างในไหมเหรอเราไม่เข้าไปเหรอ
อ่ามันเลอะมันเลอะครับ อยู่แถวนี้
ข้างในนี่ผู้ใหญ่มาจากเอาก็นี่นี่
อ่า
ไหนพ่อ พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่
พ่อผู้ใหญ่เหรอ
เดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่ไปให้มอบให้เด็ก
นี่นะคะ
ๆนะครับผม
อ่า
สั่งคำไหนคำนั้นเลยเนาะ
เออ
เออ
นี่นะคะ
อ่า
นี่กล่องใหญ่เลย
ใครจะรับมอบ
ขนมขนม
ใครจะรับมอบ ใครจะรับมอบ
อ่า นิ่งๆนะนิ่ง
นี่นะคะแม่หมอ
อืมนี่ครับ
โอ้โหดีใจมากเลยนะคะ
โอ้ยโอ้ยหนัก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 โอ้ยกล่องใหญ่กว่าตัวแล้วกล่องใหญ่กว่าตัวแล้ว
โอ้ยดีใจมากเลย
อาจารย์น้องไหมลูกเอาไหม
หนักไหม
ยิ้มเลยนะ
ลูกเอาไหม
หนักไหมเ
คะยิ้มเลย
อ่า
เราไปดูว่ามันมีอะไรใน
ออ
อ่ะตาม
กล่อง
อ่า เดี๋ยวจอดรถไป
ไปดูครับวิ่งตาม
ตาม
ก่อน
ไปดู
ไปดูกันค่ะ
ไปไปดูข้างบนว่าข้างข้างในเป็นอะไรนะฮะ
ไปไปดูไป
เนี่ย
ไปดูครับไปดู
ไปดูกันเลย
ดีแล้วจะได้แปดนาทีพอดี
โอ้โหครับพี่ก็ทุรักทุเลนิดนึงนะ
อย่าเพิ่งแกะนะขึ้นไปบนบ้านก่อน
นี่นะคะ วิวก็สวยมากเลยค่ะ
ได้อยู่ข้างล่าง
ดู ดูน้องดีใจมาก ๆ เลยนะคะ จะเป็นอะไรอีกเนาะเปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย
เฮ้ย
เปิดเลย
รอพี่อ๋อก่อนรอพี่อ๋อก่อนรอพี่อ๋อก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กๆอ้อมไปด้านนู้น
อ่า
เด็กๆอ้อมไปด้านนู้น
เด็กๆเอาไปฝั่งนู้น
เด็กๆอ้อมไปทางโน้น
เอาเอานี่ออก
แม่หมอไปด้านนู้นเออ
อ่า
อ่ะ
นี่แม่มจะมานั่งก็ได้ลูก
นี่แหละ
ครับผม
ให้เด็กๆอ่ะให้พี่
มาแก้โฮมมาแกะ
แก้วผมมาแกะ
แกะเลยเปิดเลยลูก
อ่ะ เป็นอะไรถูกใจไหมนะครับผม
มีอะไรถูกใจไหมเนาะโอ้
เป็นอะไร เป็นอะไร
ขนมล้วนๆ
อ๋อ
ขนมขนม
โอ
โอ้
โอ้โห
เป็ก
ดีใจมาก ๆเลยน้อง
อ๋อคอนเฟกนะฮะ อืม
คอนเฟลกโอ้โห
โอ้ยนมนมเราซื้อมาแล้วนี่
ไหนไหนไหน
วันนี้เราซื้อนมมาแล้ว
โกโก้คันอะไรวะนะนะโกโก้โกโก้เฟก
นี
นี่กี่กล่องเนี่ย
่
อืม
กี่กล่องฮะ
เอาของ
กี่กล่องครับกี่กล่อง
อ่าของเด็กชายอ๋อด้วยครับ
โอ้เจ็ดกล่อง
ของเด็กชายอ๋อครับ
อ้าวอ่าเด็กชายอ๋อด้วย
ของของเด็กชาย
เอาเด็กชายอ๋อ
ครับเด็กชายอ๋อด้วย
อ๋อเด็กชายอ๋อด้วย
ของเด็กชายอ๋อไหนลูก
อ่ะ
เด็กไทยอ๋อกินเหรอ
อันนี้เอา เด็กชายอ๋อ
โอ้ยเอาเด็กชายอ๋อได้กล่องแดงนะครับผม อันนี้เอาไปให้ไอ้นี่
เด็กชายมานาเด็กชายมานา
พี่พี่อ๋อ
เอาไปให้ลูกพี่ออกก็ได้
เออเออ โอ้เด็กชายมานา
พี่อ๋อ เอาไปให้น้อง
ภู
น้ำมนต์
ภูฐาน
อ๋อผู้ฐาน
โอ้ยน้องภูป้าเขามารับกลับบ้านแล้ว
เอาให้ภูฐานสองกล่องอ่ะ
เขากินไหมฮะ
แก้วแก้วแก้วให้ภูฐานสองกล่อง
เออ
ให้ภูฐานสองกล่องเร็ว
โอ้ยน้องภูกลับบ้านแล้วลูกน้องภูกลับบ้านแล้ว
ให้ภูฐาน ฮะ
น้องภูป้าเขามารับไปแล้ว
เอาน้องปูป้าก็มารับไปแล้วโอ้
ครับผม
นะคะดีใจ
ยนะฮะ
มารับไปแล้ว
มาก ๆเลย
เสียดายนะฮะเราจะมอบให้น้อง
เหมาเครื่องบินมาจากโคราชมารับเลยครับ
กี่กล่องฮะนิว
โอ้ยเสียดายเลยน้องภูฐานไม่ได้กินคอนเฟกเลย
ครับเอาเอาเอาไว้เลยครับเอาไว้เลย
ทั้งหมดเจ็ดกล่องเนาะฮะ
เจ็ด
นะ
เจ็ด
กล่อง
ครับผม
เจ็ดกล่องนะครับ
นะคะ
อยู่ด้วยกันก็คิดถึงกันนะครับ
ว้าว
อันนี้ อันนี้ อันนี้ของเด็กชายอ๋อ
อ่าใช่ของเด็กชายอ๋อใช่
อ่า
อันนี้ของเด็กชาย
อ่าเด็กชายมนา
อ๋อ
เด็กชายมานาครับ
เด็กชายมานาเด็กชายมานา
เด็กชายมานา
เออแล้วของเด็กเด็กหญิง
เอ๊
เด็กหญิงไม่ได้ล่ะ เด็กหญิงไม่ได้ยังไม่ได้เลยเด็กหญิงไม่ได้ยังไม่ได้เลย
อะ โอ้โหเด็กหญิงมานายังไม่ได้เลยอ่ะ
โอ
เดี๋ยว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 ให้นะเดี๋ยวให้
อ่ะ
้
เด็กข้างบน
เดี๋ยวเด็กๆเขาจะแจกกันเองนะครับ
เดี๋ยวเด็กๆเขาจะแจกกันเองนะ
ค่ะ
อ่ะน้องน้องโฮมถือให้หน่อย
ครับอ่าเดี๋ยวรอ ต้องรอแป๊บหนึ่งอ่า
ถือคนละกล่องสิ
ใช่ก็ถ่ายเลย
อ่าถือคนละกล่องถือคนละกล่อง
ใครใครเป็นเจ้าของครับแม่
ฮะ
บอกหรือยัง
เจ้าของก็อยู่ในนี้เด้
อ่
เอาไหนไห
อ๋อ
า
น
มีชื่อมาอยู่
ไหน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 ชื่ออยู่ไหน
เอาไปลบอยู่ในนั้นออกมา
อ่ะชื่ออยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ
หลบอยู่ในกล่อง
เจ้าของ
เจ้าของกล่อง
หลบอยู่ในกล่อง
คะพี่อ๋อดูสิ
อยู่ไหนอ่ะ
ชื่อเจ้าของเมียเว้ย
คะนี่
อ๋อครับผม
อ๋อ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยว
ไหนล่ะ
คนไหนอ่ะน้องนิวอ่าน
แปว
น้องนิวอ่านหน่อยลูก
อันนี้ไม่ใช่เป็นคนส่ง
อันนี้หรือเปล่าผู้ส่งนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวมีเงินไปเอาไหลเข้า
เอาผู้
เออ
มาลูก
ส่งผู้ส่ง
ตัวนั้นแหละ
ผู้ส่ง
ดูสิคะอ่านสิคะตาใครเห็นน่ะ
เงินไปเอาไหลเข้ามาไป
ผู้รับ
ผู้รัก
เนาะนี่นี่เขาไหลอยู่นี่เด่น
เขาไม่ประสงค์ออกนามนะมั้ง
เขาไม่ประสงค์ออกนาม
อ๋อไม่ประสงค์ออกนามอ๋อโอเคโอเค
เขาไม่ประสงค์อ๋อเขาสั่งชูปี้มาไงเพราะนี่มันเป็นของบริษัทชูปี้เลยนะ
อ
ใช่
เอาเขาสั่งชู
อ๋อ
ืม
ปี้มา
ใส่นมต้อง
เขาก็ส่งมาเขามีที่อยู่พ่อ
ใส่นมหวานนั่งแซ่บเลยไง
ให้
ผู้ใหญ่ก็ฝาก
ให้ให้ยายกินบ้างได้บ่แม่หมอ
ใส่นมหวาน ให้พี่
โอ้เปิดเลย
แม่หมอจ๋า
เปิดเลยอ่ะเราลองกินลองดู
ขอขอยายหนึ่งกล่องได้ไหมลูก
ช็อกโกแลต แก้วแก้วแก้วช็อกโกแลตนะ
ใช่
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอ่าช็อกโกแลตแก้วชอบ
โอ้ยดูคนดีใจ
แกะเลยแกะเลย แกะให้แก้วกินเลย
แกะเลยเหรอ
อ่ะอร่อยไหม
ต้องใส่นม
เขาต้องใส่
ไม่ต้อง
อ่า
นมนี่
สายนี่แหละมัน
ไม่ไม่เด็กเด็กเด็กบ้านนี้กินได้ฮะเด็กบ้านนี้
อ๋อ
มันมัน
กินได้
เดี๋ยววันนี้กินได้
เนี่ยอร่อย
อ่ะลองลองชิมดิ
เดี๋ยวเด็กชายอ๋อเดี๋ยวเด็กชายอ๋อจะชิมให้ดูก่อน
ลองเอื้อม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 ดูดิ
อ่ะป้อนป้อนลูกอ่อนหน่อยเร็วป้อนลูกอ่อนหน่อย
เอื้อมดูดิ อร่อยไหม อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บไหนไหมครับผมแซ่บ
เดี๋ยวเด็กชายอ๋อเดี๋ยวขอเด็กชาย
อ่าเด็กชายอ๋อ
เด็กชายอ๋อก็กินด้วย
อ๋อกินหน่อย
กินนะเด็กชายอ๋อเงียบ
นะครับผม อืม ไม่ต้องใส่นม
เอออร่อยจริง
อ่า
มันไม่กลิ่นนมของมันเลยอ่ะ
ใช่มันไม่ต้องใส่นม
อืม
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
เอ่อใส่นมก็ได้ไม่ใส่นมก็ได้
อ๋อ
นะครับโอ้ยวันนี้
เด็กๆ FC ยกมือขอบคุณ FC ด้วยค่ะลูก
อ่าขอบอ่าแก้วแก้วมานี่แก้ว
อ่ะ
ขอบคุณ
อ่ะมามามารวม
ให้แก้วกินหน่อย
ครับ
ตัวกัน
เด็กๆ
เด็กชายอ๋อ
ขอบคุณ FC หน่อย
อ๋อด้วยเหรอ
เด็กชายอ๋อขอบคุณก่อน
อ่า
อ่านะครับ
เพื่อนเลย
ขอบคุณ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเด็กชายอ๋อขอบคุณด้วยนะครับ
ผมผมผมเข้าไปใกล้พี่หน่อย
ขอบคุณครับ
อ่าน้องผมขยับมา
ต้อง
อืม
ขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ที่เอ็นนูนิวและน้องๆนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ได้ FC ได้เกริ่นๆไว้แล้วว่าจะมีคอนเฟกต์มาส่งอะไรประมาณนี้แล้วก็ขอที่อยู่แม่ผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
โอ้โห
ก็
ค่ะ
ใช่ครับผม
ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะเพราะเพราะแม่ผู้ใหญ่เพราะเรายัง
ขอบคุณ FC นะครับ
ค่ะ
ไม่มีบ้านเลขที่
ใช่ มา
อืม
ใช
เรื่อยๆค่ะค่ะ
่ครับผม
FC ก็จะผ่านทางแม่ผู้ใหญ่ก็เอามาส่ง
นี่นะคะ
ผ่านแม่ผู้ใหญ่ที่เป็น
ให้น้องนิวค่ะ
ที่เป็นสะพานบุญให้นะครับผมขอบคุณแม่
ใช่ค่ะ
เออแซ่บดี
ผู้ใหญ่นะครับ
นี่นะคะ
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่อ๋อเลยพี่อ๋อไปเลย
เว้ย
เด็กชายอ๋อเอา
หนึ่งกล่องอ่า
ว้าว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 แซ่บตอนนี้แหละแซ่บอยู่
ไปบอก
ถ้าไปถึงบ้านพี่ก็ไม่แซ่บละ
ค่ะ
อ่าครับผม
ผมไม่มีเวลากินหรอก
แกะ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 อร่อยไหมกินไหมกินอีกแก้ว
อร่อยแซ่บ
ว้านี่รสสตรอเบอรี่
อ่า
อือ
นี่นะ
อ่า
มาแกะ
ดู
กินจัง
แกะสตรอเบ
ท่าทาง
นะอ๋อ
อรี่หน่อยแกะสตรอเบอรี่หน่อย
แม่หมอดีใจมาก
แกะแกะที่ละกล่องแกะ
ๆเลย
เดี๋ยวให้น้องชิมสตรอเบอรี่
อ่า อ่าลองลองสตรอเบอรี่อ่าลองกินสตรอเบอรี่
มีหลาย
ไม่ถึง
ค่ะ
รสเนาะ
แปดนาที
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
เหลืองๆรสอะไร
กล้วยด้วย
กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ดากกอกๆ
ฮะมีรสกล้วย
ด้วย
บานาน่า
ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มีกล้วยด้วย